เล่าก่อนว่าที่เอิร์ธมาเชียงใหม่ครั้งเนี้ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมาขนาดนั้นนะคะ เนื่องจากว่า แฟนเอิร์ธอะเขาต้องมา elective ที่เชียงใหม่ 2 อาทิตย์นะคะ เอิร์ธก็เลยถือโอกาสมาส่ง แล้วก็มาเที่ยวด้วยประมาณ 2 วันนะคะ แล้วก็หาคาเฟ่อัปเดตนะคะ แบบมาถ่ายรูปต่างๆ
ก็ตอนนี้ก็มาถึง Think Park Shibuya Chiangmai แล้วโลนี้หาไม่ยากนะคะ คือมันอยู่ตรงข้ามห้างเมย่า พอเดินเข้ามาก็คือแบบว้าว คือญี่ปุ่นมาก แล้วมุมถ่ายรูปเขาก็คือเลิศมากนะ เพราะว่าหันไปทางไหนก็คือถ่ายได้หมด อันนี้คือเดินเข้าไปร้านนี้ร้านแรกนะคะ จะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นทั้งหมดเลย นั่นแหละค่ะทุกคน คือมันมีทุกอย่างเลยจริงๆ มาต่อกันร้านถัดไปนะคะ ข้างๆเขาจะทำเป็นคาเฟ่แนวญี่ปุ่น mood and tone อะไรเงี้ย คือเขาดีมากๆเลยนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่สวยมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะเขาก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็มีของขายมีพวกของที่ระลึกกระเป๋าหนังสือเสื้อยืดต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศชั้น 2 นะคะ อันนี้ร้านที่ 3 นะคะ ด้านในจะขายเป็นแนวแบบฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยเอิญไม่ได้เข้านะ แต่เห็นเมนูแล้วแบบน่ากินมาก
ข้างหลังเออตรงนี้นะคะ ร้านที่ 4 ที่เรียงกันมาก็คือจะเป็นร้านแบบนั่งชิลตอนกลางคืนเป็นร้านเบียร์ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มุมถ่ายรูปสุดท้ายที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือมุมนี้เลยทุกคน เป็นมุมรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นนะคะ ชิคมากๆ
ตอนนี้ประมาณบ่าย 2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปกินสุกี้ช้างเผือกกันนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเออจะพาแฟนมากินสุกี้ช้างเผือก ทุกคนว่าเขาจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าไม่อร่อยให้ตีให้เตะ
เตะใคร
ถ้า เตะเอิร์ธ
จริงจำเท้าหรอ
ไม่ได้เตะแน่นอนใช่ไหม ถ้าสมมติว่าอร่อยก็โดนเราเตะ
ได้
ทุกคนว่า <laughs> ทุกคนว่าใครจะได้เตะใคร เออพาแฟนมากินครั้งแรกก่อนหน้านี้คือไม่เคยกินเลยนะคะ เป็นสุกี้แห้งเนื้อ
ใช่
อันนี้สุกี้แห้งทะเล
อร่อยมาก
เราได้เตะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมศาลาล้านนานะคะ ก็ยังไม่เคยไปเลยนะคะ ไปครั้งแรก เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกัน
นี้จะเป็นบรรยากาศด้านในโรงแรมนะคะ ก็จะพาไปดูคร่าวๆนะคะทุกคน ตรงเนี้ยจะเป็นล็อบบี้นะคะ แล้วก็พอเราเดินถัดมาก็จะเป็นแบบโถงใหญ่ๆ พอเราเดินต่อไปก็จะเป็นสปานะคะ แต่เอิญไม่ได้เข้านะทุกคน พอเราเดินถัดมาก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะคะ เขาตกแต่งน่ารักมากค่ะทุกคน โดยเฉพาะตรงส่วนห้องน้ำอาจจะเป็นแบบสีขาวๆคลีนๆนะคะ ถูกใจมาก ก็จะมีประมาณนี้นะคะของโรงแรม
เมื่อกี้เอาของขึ้นไปเก็บที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เอิร์ธก็เลยตัดสินใจว่าจะลงมานั่งเล่นตรงห้องกินข้าวของโรงแรมก่อน แล้วก็ค่อยออกไปข้างนอก ไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าวเย็น บรรยากาศตรงนี้ดีมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นวิวแม่น้ำปิงนะคะ ที่เนี่ยรู้สึกว่าเขาอ่ะจะเน้นความเป็นธรรมชาติ โดยรอบๆอ่ะมันจะมีต้นไม้เยอะมาก
แล้วทุกคนคืออยากจะบอกว่าโรงแรมที่เนี่ยคือไม่แพงเลย ราคาประมาณ 3,400 ถึง 3,500 นะคะ ตอนจองมา ถ้าเทียบกับห้องพักที่ได้แล้วก็ facility ที่ได้ก็คือรู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะคะ วิวต่างๆก็คือดีมากทุกคน
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินไปเดินเล่นกันนะคะ ที่แพนไว้ก็คือจะไปคลองแม่ขานะคะ แล้วก็อาจจะไปร้านเฮือนม่วนใจต่อ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะไปถนนคนเดินต่อหรือเปล่านะคะ สรุปแล้วนะคะที่นี่ก็จริงๆก็ถ้าตั้งใจมาช้อปปิ้งก็ไม่แนะนำนะคะ ก็คือเหมาะกับแบบว่างๆมาเดินเล่น จริงๆแล้วมากลางวันอาจจะเหมาะกว่า เพราะว่ามุมถ่ายรูปคิดว่าแบบน่ารักมาก มันมีความแบบเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีร้านแนวแบบญี่ปุ่นเยอะนะคะ มีร้านชานมไข่มุก มีแบบ อาหารนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มีร้านเบียร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีดูดวง ก็มาเดินเล่นมาแบบจอยๆได้ อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าตรงไหนตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันก่อนที่ร้านมีนามีข้าวนะคะ
ขายอะไรอะที่นั่น
ข้าวไง จากนั้นเราก็จะไปลุยคาเฟ่กัน เมนูที่สั่งไปนะคะ ก็จะมีลาบปลาเมือง ไข่เจียวดอกขจร ต้มจืดตำลึงเต้าหู้ไข่ แล้วก็น้ำพริกอ่องนะคะ
เอิร์ธก็จะลุยอาหารเหนือรัวๆนะคะ เพราะว่าเอิร์ธกับแฟนเอิร์ธเป็นคนชอบอาหารเหนือมากๆนะคะ
ลาบปลาขั่ว นี่ก็ธัญพืชนะคะ
พอทานเสร็จนะคะ เราก็จะไปกันต่อที่ K Cafe นะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็มาถึงเคคาเฟ่กันแล้วนะคะ ก็คือคาเฟ่อยู่ในตัวเมืองเดินทางไม่ไกลนะคะ ใครที่เวลาไม่เยอะหรือว่าอยากจะมานั่งเล่นชิลๆขำๆก็แวะมาได้เลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สั่งเมนูกันอยู่นะคะ ก็คือว่าจะสั่งเป็น Raspberry Oat Latte นะคะ กับ Rosemary Peach Soda นะคะ นี่มาแล้วนะคะ น่ากินมากเลยทุกคน ก็คือไม่ได้สั่งของกินนะคะ เพราะว่าไปกินข้าวกันมาแล้วนะคะ ให้ลองชิม มันไม่หวานไปนะคะทุกคนอันเนี้ย
มุมถ่ายรูปที่ชอบนะคะ ก็คือมุมนี้เลยทุกคนคือน่ารักมาก
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ4 โมงนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไป Fleur Cafe กันนะคะ คืออันเนี้ยน่าจะเป็น feel แบบ outdoor ก็เลยเลือกไปตอนเย็นนะคะ ก็คาเฟ่เนี้ยมันค่อนข้างที่จะห่างออกจากตัวเมืองหน่อยนะคะ ก็ ใช้เวลาเดินทางจากคาเฟ่เมื่อกี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ไปดูกัน ทุกคนคือตอนเนี้ยเอิร์ธก็อยู่ที่ Fleur Cafe แล้วนะคะมุมที่เอิร์ธถ่ายรูปไปอ่ะ คือจริงๆแล้วอะสวยมาก ดูแบบไม่รู้อะคือมันสวย แต่แสงไม่ลง เอิร์ธไม่รู้มันต้องมาเวลาไหน ก็ถ้าเพื่อนๆมาตอนแบบตอนเที่ยงหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าแสงมันลงก็ น่าจะสวยมากค่ะทุกคน ขนาดแสงไม่ลงอะเอิร์ธยังว่าแบบมุมมันน่ารักเลยอะ อันนี้อร่อยมาก ข้างบนมันน่าจะเป็นชีส คือเมนูเนี้ยอร่อย ชอบ ที่คาเฟ่อื่นเอิญไม่ค่อยเห็นนะเมนูเนี้ย อร่อยมาก ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะไป New Town Cafe นะคะ ในนิมมานเหมือนกันนะคะ ความผิดของเอิร์ธก็คือเอิร์ธไม่ได้หาข้อมูลก่อนนะคะเลยก็นึกว่ามันคือคาเฟ่นะคะ ไม่ได้เตรียมใจมากินข้าวเย็นเลยนะคะ
ไปดูมาอีกทีจริงๆแล้วคือด้านในก็มีขายกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะ